นิ้วโป้งแตะกัน ปิดตาลงเบาๆ
อยู่นิ่งๆนะคะขออยู่นิ่งๆ
จัดระเบียบร่างกาย กระดูกสันหลังตรง ศีรษะตรง ถ้าเราก้มหน้าจะปวดคอ ข้อ C1 C2 C3 ปวดหมดเลยอย่าก้มคอ ลิ้นเฉียงขึ้นเล็กน้อย จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องกลืนน้ำลาย ศีรษะเหมือนถูกห้อยลงมาจากฟากฟ้า ไหล่สองข้างตกหล่นห่างจากหู ไหล่ตกอย่ายกไหล่ ลมหายใจเข้าสบาย ลมหายใจออกสบาย ลมหายใจเข้า ซี่โครงจะยกขึ้น ลมหายใจออก ซี่โครงตกลง ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ นิ้วโป้งซ้ายแตะนิ้วโป้งขวาเสมอ เพราะถ้าหลุดออกจากกันแสดงว่าเข้าภวังค์ อาจารย์จะดูนิ้วโป้ง ถ้าหลุดจากกันแสดงว่าเผลอหลับไป นิ้วโป้งซ้ายแตะนิ้วโป้งขวา เหตุผลที่เอามือซ้ายวางล่าง เพราะว่ากันว่ามือซ้ายใกล้หัวใจมากกว่า เหตุผลที่เอามือขวาวางทับ เพราะหลังมือมีความรู้สึกมากกว่าหน้ามือ ดังนั้นหลังมือก็จะรู้การเปลี่ยนแปลงที่ฝ่ามือซ้าย อย่าคิด ให้หลังมือขวา เรียนรู้ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากฝ่ามือซ้าย ตอนนี้เหงื่อยังไม่ออก ที่ฝ่ามือนะ ถ้าเหงื่อออกฝ่ามือมากๆ เป็นโรคหัวใจ ถ้านั่งแล้วฟุ้งซ่านคิดมาก ม้ามกับกระเพาะมีปัญหา รักษาร่างกายก่อน ให้รู้สึกว่า ต้นมือของเราที่วางอยู่บนต้นขา ให้เขารู้จักกัน อย่าคิดแทนร่างกาย กายรู้กายก็คือ body sensing สำรวจน้ำหนัก ที่ตกลงบนก้นทั้งสองข้าง นั่งหลังตรงๆ อย่าเอียงคอ หลังตรงๆ ปิดตาเบาๆ เบาๆ มือใหม่ปิดตาไว้ก่อนเพื่อลดหนึ่งอายตนะ พอเก่งแล้วลืมตาก็ได้ ลองสำรวจ ความรู้สึกของ หลังเท้าซ้าย ตอนนี้พรมเป็นยังไง นุ่มไหม สังเกต ด้วยหลังเท้าขวา ซึ่งเป็นเหมือนแซนด์วิช ข้างล่างมีเท้าซ้าย ข้างบนก็มีมือซ้าย นั้นเท้าขวาความรู้สึกจะชัดเจนมาก จะรู้สึกถึงความเข้มแข็งของเท้าล่างและมือบน หายใจเข้าสบาย ปอดยกขึ้น หายใจออกก็สบาย ท่อนล่างหนักแน่น ท่อนบนเบาหวิว นิ้วโป้งซ้าย แตะนิ้วโป้งขวา ผ่อนคลายหัวไหล่ อย่ายก ผ่อนคลายกล้ามเนื้อท้อง สังเกตเลือดลมที่หมุนเวียน หลังจากที่ออกกำลังกายมาแล้วนั่ง จะเห็นเส้นเลือดชัดเจน เลือดลมชัดเจน ลมหายใจจะแรง ทำให้ดูชัดขึ้น นี่เป็นเทคนิคหนึ่ง ไม่ใช่ท่าบังคับนะฮะ เราจะเห็นลมหายใจเข้าออกชัดขึ้น เพราะเมื่อกี้เหนื่อย รูจมูก เป็นผู้รู้ว่ามีลมผ่านรูจมูก ไม่ต้องบังคับมัน หายใจเข้าสบาย หายใจออกสบาย จะบริกรรมหายใจเข้าพุทหายใจออกโทก็ได้ เกิดเหตุการณ์3อย่างพร้อมกัน 1. กายรู้กาย 2. ใจโล่งโปร่งสบาย 3. รู้เท่าทันความคิด รู้ทันจอนนี่ ความคิดจอน บอกตัวเองว่าฉันกำลังฝึก ฉันจะไม่คิดเรื่องงานเรื่องผัวเรื่องลูก ตอนนี้ฉันจะให้ร่างกายเป็นคนรู้ ฉันจะพักสมอง การปฏิบัติธรรมเป็นการพักสมอง ช่วงนี้ฉันจะไม่ใช้สมอง ฉันจะใช้ตัวรู้ก็คือกายและใจ กายก็รู้ว่ามีลมพัดผ่าน แม้แต่เส้นผมขยับหนึ่งเส้นก็รู้ เหงื่อออกมาหนึ่งเม็ดก็รู้ คันตรงไหนก็ไม่ต้องเกา รู้เฉยๆ ไม่คิดก็ไม่คัน สำรวจร่างกาย จัดระเบียบร่างกาย หลังตรง ตัวตรง ไหล่ตก นิ้วโป้งชน สมดุลน้ำหนัก ลงก้นซ้ายขวาเท่าๆกัน คันตรงไหนไม่ต้องขยับ สามอย่างนี้เป็นไตรสิกขา เป็นวิปัสสนา กายรู้กายก็คือให้ร่างกายรับรู้ ไม่ใช่เอาสมองไปคิด ใจโล่งโปร่งสบายเป็นข้อที่สอง ปฏิบัติธรรมต้องมีความสุข แต่ก่อนจะสุขต้องเรียนรู้ทุกข์นิดนึง ทุกข์ง่ายๆก็คือเหน็บชานี่เอง ผ่านตรงนี้ให้ได้ ดีดความคิดออกไป ถ้าเบื่อหน่ายหรือมีนิวรณ์ หายใจลึกๆ หายใจเข้า ส่งความรู้สึกไปที่กระดูกสันหลังจากก้นกบ หายใจเข้า ส่งความรู้สึกนั้นเหมือนลูกหนูตัวเล็กๆ วิ่งผ่านกระดูกสันหลัง พุ่งขึ้นสู่ฟ้า กราบฟ้า หายใจออก จากฟ้าผ่านหน้าผาก จมูก ปาก อก ท้องน้อย ลงสู่แม่ธรณี หายใจเข้า พุ่งขึ้นจากข้างหลัง หายใจออก พุ่งผ่านด้านหน้า หมุนวนเป็นลมปราณ เสี่ยวโจเทียนหรือไมโครคอสมิก เป็นจักรวาลน้อยๆ หายใจเข้า ไล่ตามให้ชี่วิ่งตามกระดูกสันหลัง follow through ขึ้นฟ้า หายใจออก ผ่อนคลายทั้งตัวให้ชี่วิ่งลงสู่ดิน ลมปราณจะค่อยๆหมุนไหลเวียน ปราณเป็นพลังแห่งชีวิต เราไม่ได้ต้องการอายุยืนยาวด้วยความโลภ แต่พวกเราเป็นทูต Ambassador ที่มาจากเมืองไทย ขอให้อายุยืนยาวและแข็งแรงด้วย เพื่อช่วยกันเผยแผ่ศาสนา เพื่อให้วิญญาณต่างๆที่ขาดที่พึ่งพาได้อาศัยบุญกุศล ของเราคนไทยที่อยู่ฮอลแลนด์และลูกหลานของเรา ได้ช่วยเหลือวิญญาณเหล่านี้ไปสู่ที่สุคติ ขอให้วิญญาณทั้งหลายจงไปเกิด ขอให้เหล่าเทพยดา พระฮอลแลนด์ เทวาธิราชและบริวาร เหล่าปวงกษัตริย์ฮอลแลนด์และบริวารทุกพระองค์ จงได้บุญกุศลที่พวกเราทำไว้ เมื่อได้แล้วจงช่วยเหลือพวกเรา อย่าให้ได้ทุกข์ได้ยากได้ลำบาก ช่วยให้ครอบครัวพวกเรามีความสุข เราก็เหมือนผู้ที่มาตั้งต้น เหมือนคนอเมริกันบุกไปตั้งต้นเมื่อ200 ปีก่อน เราเป็นคนฮอลแลนด์ เป็นคนไทยที่มาอยู่ในฮอลแลนด์รุ่นแรกๆ นำศาสนาเข้ามา บุญกุศลนี้ยิ่งใหญ่นัก ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ได้ ไม่ต้องเสียใจที่ไม่ได้กลับไปดูแลพ่อแม่ จงเป็นท่านทูต ทำตัวอย่างที่ดี การสอนที่ดีไม่ใช่ใช้ปากสอน แต่ใช้ความรัก ความอบอุ่น เราเป็นเมียที่ยิ่งกว่าแม่ อย่าเป็นแค่เมียเฉยๆ เป็นทั้งที่ปรึกษา เป็นทั้งแม่เขา หายใจเข้าสบาย หายใจออกก็สบาย ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องสนใจ กลับมาหายใจเข้า follow through ขึ้นฟ้า หายใจออก อย่ากลั้นลมหายใจ ในการฝึกลมปราณ ข้อห้ามคือห้ามกลั้นลมหายใจ สุขก็เพราะความคิด ทุกข์ก็เพราะความคิด เรามานั่งสมาธิก็เพื่อดักจับความคิดนั่นเอง เหมือนนีโอจับกระสุนที่มิสเตอร์สมิธยิงเข้ามา จับความคิดแล้ววางลง เมื่อกายของเราผ่อนคลาย ใจสบาย ความคิดที่ออกมาจะเป็นปัญญา หายใจเข้าสบาย จะได้ยินเสียงสรรพสิ่งชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เสียงแอร์ เสียงนาฬิกา เสียงนก มันจะชัดขึ้นเรื่อยๆ จะชัดขึ้นออกไปเป็น 10 เมตร 20 เมตร 30 เมตร ตามความสงบที่เราฝึกพัฒนาตัวเอง หายใจเข้าสบาย หายใจออกสบาย ลองฟังเสียงที่ดังที่สุดในร่างกายของเรา ลองฟังเสียงเต้นของหัวใจ ลองหาตำแหน่งของหัวใจให้ชัดๆ ลองสังเกตความถี่ในการเต้นของมันตอนที่ใจเราสงบ <coughs> ยามที่โมโหกรี๊ดจี๊ดปรี๊ด จะได้รู้เท่าทัน พีชะหรือพืช ที่เกิดขึ้นที่หัวใจแผ่ขยายขึ้นไปสู่ลำคอ สู่หลังหู จนถึงคิ้วถึงตา จับตัวพีชะนี้ให้ทัน พีชะคือร่างกายที่เปลี่ยนแปลงกลางหน้าอกของเรา ผู้ปฏิบัติธรรมนั้น กลางหน้าอกหน้าใจจะโล่งโปร่งสบาย เย็นสบาย เหมือนหัวใจติดแอร์ นี่เป็นคำสอนของหลวงพ่อกันหา หัวใจเย็นๆ หัวใจติดแอร์ หายใจเข้าสบาย หายใจออกสบาย เป็นคำสอนหลวงพ่อกันหา <coughs> จิตว่างๆ กายรู้กาย รู้ทันความคิดจร ความคิดจรนี้เป็นคำสอนของหลวงพ่อกล้วยที่ขอนแก่น <coughs> ผมเอาสองอันผสมกัน <coughs> สร้างตัวรู้ กายรู้กาย เป็นคำสอนของหลวงพ่อเทียน แต่ทั้งหมดนั้นคือคำสอนของพระพุทธเจ้า ศาสนาพุทธเป็นศาสนาคนขยัน เหมือนเล่นกีฬา เหมือนเล่นดนตรี อ่อนซ้อม ครูฝึกจะจับได้ ไม่ซ้อมเลยก็ไปมีปัญหากับคนรอบข้าง โกรธคนนู้นเกลียดคนนี้ ไปเศร้าไปซึม ไปหลงความคิด กิเลสมากับความคิด ความคิดโกหกเราได้ คนที่โกหกใส่เรามากที่สุดไม่ใช่ใครอื่น ตัวเราเอง แต่ร่างกายไม่เคยโกหก ยามโกรธ เขาก็เกรงให้เราดู ร่างกายไม่เคยโกหก เราต้องหัดฟังร่างกายบ้าง Listen to your body มันจะมีภาษากายที่เราอ่านตัวเราเองออก <coughs> ที่เขาเรียกกันว่าพระไตรปิฎกอยู่บนร่างกาย พระไตรปิฎกอยู่กลางใจ ก็เพราะว่าเขาเรียนรู้ในการอ่านกายและใจตนเอง เมื่อฝึกไปถึงระยะหนึ่ง จะอ่านกายและใจของคนอื่นได้ด้วย จะเหมาะกับการทำงาน เหมาะกับการทำธุรกิจ เหมาะกับการดูแลลูกสามี เพราะเราจะอ่านร่างกายเขาออก ว่าตอนนี้เขาเกิดอารมณ์หรือยัง เขาโมโหหรือเปล่า เราจะรู้จังหวะในการสนทนากับเขา เพราะเรารู้ตัวเราก่อน ตัวเรานี่แหละ พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ หายใจเข้าสบาย หายใจออกสบาย กายรู้กาย ใจสบาย ระวังความคิด กายผ่อนคลาย กายสงบ อธิศีล ศีลแปลว่าปกติ ใจปกติ กายปกติ สมองปกติ เป็นอธิศีล อธิจิตคือจิตโล่งโปร่งสบาย อธิปัญญาคือความคิดที่ออกมาตอนที่เกิดจิตว่างๆ เป็นความคิดที่ไม่มีอคติ ความคิดที่ไม่มีลำเอียง เป็นความคิดที่เป็นประโยชน์ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เป็นความคิดที่ไม่มีโทษ <coughs> จัดเป็นปัญญาทั้งนั้น เป็นความคิดใสๆ เหมือนคนบ้านนอกต่างจังหวัดที่เขาซื่อๆ นั่นแหละปัญญาทางธรรม คนกรุง เป็นปัญญาติดเงื่อนไข เป็นปัญญาหวังผล ใจก็ไม่ใส กายก็ป่วยง่าย เราอยู่ในประเทศที่สวยงาม ฤดูกาลต่างๆเปลี่ยนแปลงไป ใจเราก็จะได้เห็นชัดขึ้น Summer เป็นยังไง Fall เป็นยังไง Winter เป็นยังไง สปริงเป็นยังไง เรียนรู้จิตใจของเรา สี่ฤดูเขาสอนเราตลอดเวลา เรียนรู้ที่จะวางแผนชีวิตเหมือนสามีของเราทั้งหลาย เข้าใจเขาก็จะรักเขา เข้าใจเขา ไม่มีเขาเราไม่สามารถมาทำภารกิจท่านทูตทางศาสนาที่ประเทศนี้ได้ ต้องขอบคุณเขา ทุกครั้งที่ภรรยาออกไปทำงานการกุศล ภรรยาปฏิบัติธรรมสามีได้ด้วยนะครับ ทุกครั้งที่ผัวกวนตีนกวนใจเรา เราตั้งสติ เขาได้บุญ ในข้อหาเป็นอาจารย์สอนธรรมะเรา ทั้งผัวและเมีย ภูมิธรรมก็จะพัฒนาคู่กัน ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเขาจี๊ด แล้วเราจี๊ดใส่เขา หล่นทั้งคู่เลย ดังนั้นจงแปลงลูกและสามีเป็นครูสอบอารมณ์ ไม่มีเขาเราก็ปฏิบัติธรรมไม่ได้ ทุกครั้งที่เขากวนเรา เราก็หายใจเข้าสบาย หายใจออกสบาย กายรู้กาย ระวังความคิด นั่งสมาธิเหมือนซ้อมในสนาม ออกจากสมาธิไปเจอผู้คน คือลงแข่งจริงๆ เมื่อจิตว่างๆแผ่เมตตาออกไปพลังมันจะมากกว่าปกติ แผ่ออกไป ขอให้ตัวท่านมีความสุขตัวเรามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุโสกิตาโหนตุญาติโย โอมมณีปัดเมโหม จำความรู้สึกของกายรู้กายใจว่างๆลืมตาขึ้นมองเหมือนไม่มอง ทันทีที่ลืมตาอย่าเพิ่งตีความว่าเห็นอะไร อยู่กับลมหายใจไว้ ใจสบายๆลืมตาครึ่งหนึ่ง อย่าตีความในสิ่งที่เห็น มองเหมือนแต่ว่ามอง สักแต่ว่ามอง เพราะตอนนี้ความรู้สึกอยู่ที่ฝ่ามืออยู่ที่ลมหายใจ มองจึงเหมือนไม่มอง อันนี้เป็นขั้น advance แล้วลืมตา มองเหมือนไม่มอง เหมือนพระพุทธรูป เปิดตาครึ่งหนึ่ง <coughs> คนโบราณสร้างพระพุทธรูปเอาไว้ เป็นการแอบสอนเป็นอุบายสอนเรา โอเคนะ ขอขอบคุณทุกคนนะที่นั่งฟัง ใจสงบ ขอบคุณท่านทูตทุกคนนะ Ambassador